Om Shanti.
Om Shanti วันนี้วันที่ยี่สิบห้าเดือนสิงหาคมปีสองพันยี่สิบสอง
Today is twenty-fifth August twenty twenty-three, and today
วันนี้นั้น
is the Ascension Day
เป็นวันพิเศษ
of our sweet Dadiji,
ของ แดดดี้ที่อ่อนหวานประกาศมานี
Dadi Prakash. fifteen years back,
สิบห้าปีที่แล้วนั้นเธอนั้นได้รับสภาพของความสมบูรณ์พร้อม
she achieved that stage of perfection and became
แล้วก็มาเป็น เหมือน กับพ่อ
like the Father,
เธอนั้นมาเป็นบัพสมาน
became Bapsa.
เธอนั้นเป็น
She was a symbol
สัญลักษณ์ของความ
of love and truth.
รักและความบริสุทธิ์
She embraced all the souls
เธอนั้นกอด ดวงญาณทั้งหลาย
who would come to Madhuban
ผู้ที่มาที่มัทุบัน
and
แล้ว ให้
let that
มหาสมุทรแห่งความรักนั้นไหลริน
ocean of love flow.
เธอนั้นเป็นอัญมณีแห่งแสง
She was a jewel of light.
แล้วเธอนั้น
As her name is,
ก็ตามชื่อคือป
Dadi Prakashmani,
กัชมณี
Prakashmani means
ก็หมายถึง
being
การอยู่อย่างเป็นอัญมณีแห่งแสง
jewel of light. And she constantly radiated
แล้วเธอนั้นเธอก็แผ่รังสีของความ
happiness
สุขและความรักให้
and love in everyone's life.
กับ ชีวิตของทุกๆคน
Today we shall listen to the essence of Baba's Murli.
วันนี้เราจะ ฟังสาระ ของเมรีในวันนี้สาระ
The essence says,
บาบาได้พูด ว่าลูกๆที่แสนหวาน
sweet children, the religion and actions of you Brahmins of the confluence age
ศาสนาและการ กระทำของบรามินในยุคบรรจบพบกันนั้น คือการดื่ม
are to drink the nectar of knowledge
น้ำทิพย์แห่งความรู้ แล้วก็ยังให้
and also to give it to others to drink.
กับคนอื่นๆดื่มด้วย ลูกนั้น
You do the service of changing residents of hell
ทำงานรับใช้ที่จะเปลี่ยนผู้ที่อาศัยในนรกนั้นให้เป็นผู้อาศัย
into residents of heaven.
ในสวรรค์
The question from today's Murli is, of which deep philosophy of karma
คำถามของเมรีใน วันนี้ ปรัชญาอันลึกล้ำของกรรมอันใดที่ ลูกบรามิน
have you Brahmins been given
ได้ ได้ถูกให้ความรู้
knowledge?
คำตอบ
Answer.
ถ้าในขณะที่มาเป็นของพ่อ
If while belonging to the Father,
ลูก ยังแสดงการกระทำที่เป็น
you ever perform a sinful act
บาป ด้วย
with your sense organs,
อวัยวะสัมผัสของลูก
there will be one hundred-fold punishment
ก็จะมีการลงโทษถึงหนึ่งร้อยเท่า
for each sin committed.
กับ การทำบาปแต่ละอัน
You Brahmins have this knowledge,
ลูกบ รามินนั้นมีความรู้นี้ และนี่แหละ
and this is why you cannot perform
ทำไมลูกไม่สามารถแสดงการกระทำที่เป็นบาปใดๆ
any sinful acts.
เป้าหมาย ของลูกบรามิ
Aim of you Brahmins is to become full of all virtues.
นก็คือการมา เป็นผู้ที่เต็มไปด้วยคุณธรรมทั้งหมด เพราะฉะนั้น
Therefore,
ลูกจะต้อง
you have to make effort
เพียรพยายามที่ จะขจัดข้อบกพร่องของลูก
to remove your defects. The essence for Dharna from today's Murli.
สาระของคุณธรรมใน วันนี้ จุดแรก
First point, pay attention
จงใส่ใจ
so that your register does not become spoiled.
ที่ทะเบียนของ ลูกนั้นจะไม่เสียหาย
Obey the Father's orders and become soul conscious.
จงเชื่อฟังคำสั่ง ของพ่อแล้วจงมาอยู่ในสำนึกดวงญาณ
Don't make any mistakes
อย่าได้ทำผิดใดๆ
with your physical sense organs.
ด้วยการ สัมผัส ทางของ ลูกจุดแรก
Second point, in order to become full of all virtues,
เพื่อ ที่มาเป็น ผู้ที่เต็มไปด้วยคุณธรรมทั้งหมด
don't perform any sinful acts
อย่าได้แสดงการกระทำที่เป็นบาปใดๆ
with your physical sense organs,
ด้วย อวัยวะสัมผัสทางกายของ ลูก
which would make you accumulate sin.
ซึ่งจะทำให้ลูกนั้นสะสม บาป ได้
You have to settle all your old
ลูกจะ ต้องสะสาง บัญชีกรรมเก่าทั้งหมดของลูก
Bapdada's blessing for us children today is,
พรของ บัพดาดา สำหรับเราลูกๆในวันนี้ก็ คือ
may you have the fortune of happiness
ขอให้ลูกนั้นมีโชคแห่งความสุข
and constantly dance in happiness
แล้วไล่ลำอยู่ในความ สุขตลอดเวลาโดย การอยู่อย่างรู้สึก
by being aware of your fortune.
ตัวในโชคของลูก ซ้ำขอให้ลูกนั้นมีโชคของ
I repeat, may you have the fortune of happiness
ความสุข และไล่ลำอยู่ในความ
and constantly dance in happiness
สุขตลอดเวลา โดยการ
by being aware of your fortune.
อยู่ใน สำนึกรู้ในโชคของลูก
You Brahmin children
ลูกบามินนั้น
should constantly keep in front of you a list of all the fortune
ควร จะ ละ เอารายการของโชคทั้งหลายไว้ เบื้องหน้าลูกตลอดเวลา
you have received from Amrit Vela
ที่ลูกนั้นได้รับจาก อมฤตเวลาจนกระทั่งกลางคืน
until night time and continue to sing the song,
แล้วก็ร้องเพลง ว้าวว้าว
Wow, the elevated fortune that the bestower of fortune is mine.
โชคที่สูงส่ง ที่ผู้ประทานโชคนั้นเป็นของฉัน ตลอดเวลาให้ร้องเพลงว้าว
Sing the song, Wow, the elevated fortune that the bestower of fortune is mine.
โชคอันสูงส่ง ที่ ผู้ประทานโชคนั้น เป็นของฉันด้วยความซาบซึ้งนี้ให้ไล่ลำอยู่ในความสุขตลอดเวลา
With this intoxication, constantly continue to dance in happiness,
ไม่ ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
no matter what happens.
แม้ เมื่อเข้ามาสู่จุดที่ลูกกำลัง
Even when coming to the point of your dying,
จะตาย อย่าได้ ให้ความสุข
do not let go of your happiness.
ของลูกนั้น ไป
Even
แม้ ว่าเมื่อลูกนั้นจะต้องออกจากร่างมันก็ไม่เป็นไร
when you have to leave your body, it doesn't matter.
แต่ความสุขของลูกจะต้องไม่หายไป
Your happiness must not disappear. Today's slogan is,
คติ พจน์ในวัน นี้เพื่อที่จะอยู่อย่างเบิกบานแจ่ม
in order to be cheerful, sit on the seat of a detached observer
ใส ให้นั่งอยู่บนที่นั่งของผู้เฝ้าดูที่ละวาง
and continue to observe the games.
แล้วเฝ้าดูเกมอย่างต่อเนื่อง
I repeat,
ซ้ำเ พื่อที่จะอยู่อย่างเบิกบาน
in order to be cheerful,
แจ่มใสให้นั่ง
sit on the seat of a detached observer
อยู่บนที่นั่งของผู้เฝ้าดูที่ละวาง
and continue to observe the games.
แล้วเฝ้าดู เกมตลอดเวลา อัจฉะโอมชาน
Acha,
ติ
Om Shanti. Continue to observe games. Acha.